สวัสดีครับ ผมมาพบกันกับผมอีกแล้วนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้นะครับมีรถเข้ามาใหม่มา รีวิวนะครับผมให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับผมก็สำหรับคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านนะครับเจ้าของขายเองเราก็เพิ่งจะ ได้ทำการซื้อเข้ามานะครับผมก็เป็น MISUBISHI PAJERO SPORT นะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 GT คันนี้ก็มีความพิเศษเลยก็คือได้เป็นตัว 4 Wheel ขับ 4 นั่นเองนะครับผมก็เป็นรถปี 2016 จดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับมาในราคาเพียงแค่ 800,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและจะมีความสวยความงามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับคันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นออปชั่นแบบ ครบๆเลยนะครับผมเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมมีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกครับผมอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของ Pajero Sport นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีตรง ด้านหน้ากันชนแล้วก็ตรงมุมข้างกันชนนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องล้อแม็กนะครับผมอันนี้ล้อแม็กก็ทางเราได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นล้อแม็ก TE 37ขอบ18นิ้วนะครับผม ยางใหม่นะครับปี 2021 อันนี้ก็คือเป็นแม็กที่ว่าในสต็อกของเราได้เคยสต็อกไว้ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ น็อตล้อก็คือของใหม่นะครับผม มาถึงด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกและ เขาเรียกว่าจะมีเป็นกล้องรอบทิศทางนะครับผมอาจจะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับทั้งสองด้านแล้วก็ตรงกระจกนะครับจะมี ตัวเตือนนะครับผมเวลาแบบมีรถแซงด้านซ้ายหรือว่าเราแซงรถอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะครับผมก็จะมีเวลาแบบเราขับก็จะเตือนตลอดนะครับผมแล้วก็ มือเปิดนะครับทั้งสองด้านก็คือจะมีเป็นปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกนะครับทั้งสองด้าน แล้วก็มีติดตั้งคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะครับผมคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีบันไดข้างครับผมติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มองในมุมกว้างๆนี่คือสวยเลยนะครับผม ได้ล้อแม็ก แบบนี้มาหนึ่งชุดก็ลงตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ช่วงล่างนะครับ ดีนะครับผมช่วงล่างนี่คือสภาพดีนะครับเราก็ได้ทำการพ่นกันสนิมให้ลูกค้าแล้วนะครับ พ่นให้แล้วเรียบร้อยคุณลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์พ่นนะครับ หรือว่าถ้าคันไหนนะครับผมที่ เรายังไม่ได้ทำการพ่นนะครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะครับบางท่านก็อยากให้พ่นก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ มาดูทางด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายนี้ก็เป็นดีไซน์ของ Pajero นะครับไฟก็จะ ยาวๆนะครับผมเป็น LED ยาวลงมาอย่างนี้เลย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะครับผมเซ็นเซอร์หลังทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน ด้านข้าง 2 จุดตรงกลาง 2 จุดแล้วก็ ด้านข้างด้านนี้อีก 2 จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ขับ 4 ได้นะครับผมสามารถขับ 4 ได้เลยแล้วก็กล้องหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็จะมีเป็นหมวกแก๊ป หลังคาอยู่ด้านบนนะครับ มาดูด้านท้ายกัน ตามขอบตามมุมต่างๆนะครับผมน็อตเดิมกาวเดิมนะครับรถไม่มีซ่อมไม่มีเคลมนะครับผม
เป็นรถ7ที่นั่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นรถ7ที่นั่งนะครับเป็นรถบ้านซื้อเข้ามาแท้ๆเลยนะครับ
ราคานี้คุ้มไหมคะ
ราคานี้ถือว่าสุดคุ้มนะครับผมเพราะว่าออปชั่นเยอะนะครับแล้วก็ได้ขับเป็นขับ4ด้วย นะครับ
อันนี้เรามีรับประกันให้ด้วยไหมคะ
ก็มีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้นะครับผมระบบ ไฟต่างๆนะครับช่วงล่างพวกนี้เราก็มีรับประกันให้ตามที่บริษัทเรากำหนดให้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรมที่เขาปูออกมานะครับก็ เราก็ไม่ได้ถอดออกก็ยกให้ลูกค้าไปเลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ด้านข้างก็ใส่ของได้อะไรได้ นะครับ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผมก็วางของได้อะไรได้ปกติทั่วๆไป นะครับ เล็กน้อยๆนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วรถเจ็ดที่นั่งก็ไม่ได้เน้นบรรทุกอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปแบบครอบครัวนะครับผม
ครั้งแรกคือว้าวเลยนะคะ
อันนี้ก็ เราก็เพิ่งจะเห็นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็เอามารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมก่อนนะครับ
ด้านท้ายเป็นไงคะ
ด้านท้ายสวยเลยนะครับผมกาวเดิมรอบคันเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมอะไรเดิมนะครับผม
เดี๋ยวมีตรวจสภาพให้ด้วยไหมคะ
ก็เดี๋ยวรอรับเข้าตรวจสภาพนะครับคันนี้
โฟร์วิวด้วย
ได้ขับ4
อันนี้ขึ้นเขาสบายเลยใช่ไหม
สบายเลยนะครับผมขับ4ขึ้นเขาลงห้วยนะครับเจอทางลื่นๆนะครับผมก็ขับสบายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูช่วงล่างกันนะครับ หรือว่าถ้าต้องการแบบไปบุกไปลุยไปอะไรเงี้ยก็แนะนำนะครับผมสามารถแบบไปเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางอะไรที่แบบเป็นยางลุยๆก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นลงได้ง่ายกว่า ในช่วงล่างก็คือเดิมๆเลยนะครับผม ตามที่แจ้งนะครับเราก็มีการพ่นกันสนิมอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
สีเป็นไงคะ
สีก็สีเป็นสีเดิมนะครับผมสีเดิมอะไรเดิมหมดเลย โอเคครับก็เดี๋ยวเปิด ด้านนี้ให้ดู ลองดูลองชมกันนะครับผมก็สำหรับแผงประตูนะครับผมดีไซน์มานะครับก็จะมีเป็นงานหนังที่ตัดดีไซน์เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ตรงประตูก็จะมีเป็นไฟชายประตูด้านล่างนะครับผมทุกบานนะครับ เบาะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมที่พื้นก็ มีพรมมีอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เบาะจากศูนย์เลยนะคะ
ของเดิมจากศูนย์เลยนะครับผม เบาะด้านหลังไม่มีช้ำนะครับผม เดิมๆเลย
ด้านบน
แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีเป็นเครื่องเล่นด้านหลังนะครับผมมีแอร์ก็ปรับด้านหลังได้เลยนะครับไม่ต้องรอแอร์จาก คนขับด้านหน้านะครับผมด้านหลังก็คือปรับแอร์เองได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามา ชมออปชันด้านนี้กันอีกสักนิดนึงนะครับ มาดูกุญแจนะครับผม ก็คือกุญแจปาเจโร่เนี่ยก็จะเหมือนกับ รถมิตซูทั่วไปนะครับเรื่องกุญแจไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมาก ได้มาครบนะครับผม เป็นรีโมท2ดอกนะครับแล้วก็อาจจะลองดูนะครับผมก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก นะครับ แล้วก็สำหรับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ตัวปรับกระจกแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็จะมีเป็นระบบการลื่นไถลนะครับระบบช่วยในการจอดแล้วก็ระบบพวกเตือนการชนพวกนี้นะครับ ให้เซ็นเซอร์ทำงานด้วยอะไรด้วยปกตินะครับผมตามออปชันที่เขามีให้มา แล้วก็ ตามขอบตามมุมด้านนี้นะครับผมเดิมๆเลย เราก็ให้ดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับ
เบาะมีแอร์แบ็กด้วยนะคะ
สำหรับ ใช่ครับผม แล้วก็เบาะนะครับจะมีเป็นแอร์แบ็กตรงด้านข้างตรงนี้นะครับสำหรับเบาะคนขับ นะครับแล้วก็ที่นั่งนะครับผม ปรับ ไฟฟ้านะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยว ขออนุญาตขึ้นรถไปสตาร์ทรถแล้วเดี๋ยวไปดูออปชันด้านในไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลย โอเคครับก็เดี๋ยวเริ่มจากด้านนี้กันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูตามซอกตามมุมเข้ามาเลย ก็ สภาพใหม่นะครับสภาพใหม่เลี่ยมๆเลยนะครับ น็อตไม่มีรอยแกะรอยถอด นะครับซีลกาวเดิมอะไรเดิมหมดเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับเบาะด้านนี้นะครับก็สามารถ ปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับทั้ง2ด้าน แล้วก็มีแอร์แบ็ก นะครับผมสำหรับด้านนี้ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมก็มีแอร์แบ็กทั้งหมด4ลูกด้วยกันนะครับก็จะมีที่เบาะนะครับผมแล้วก็ที่คอนโซลด้านหน้านะครับฝั่งคนขับและ ฝั่งคนนั่งนะครับ คอนโซลก็ เรียบหรูนะครับผมแล้วก็ไม่มีร่องไม่มีรอยเลยนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็มาถึง เรื่องตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นเก๊ะใส่ของอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับอยู่ในนี้เรียบร้อย เดี๋ยวไล่มาดูตรงกลางตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นจอ นะครับเป็นจอเดี๋ยวปิดประตูก่อน ก็จะเป็นจอเครื่องเล่นนะครับผมก็เล่นได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีระบบนำทางให้เรียบร้อย นะครับ เป็นระบบนำทาง Navigator นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีกล้องถอยหลังนะครับ ก็จะมีเป็นกล้องรอบๆคันนะครับตามที่แจ้งก็จะมีจอแสดงผล ทั้งสองด้านแบบนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับผมก็จะเป็นปรับออโต้ได้หรือว่าจะปรับ manual เองก็ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผม เกียร์ออโต้แล้วก็อันนี้ นะครับก็จะเป็นพวก cruise control อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะเป็นตัวปรับ ให้ขับ2ขับ4อะไรพวกนี้นะครับหรือว่าจะล็อกเป็นเต้นเป็นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อของเขา ใช้งานง่ายนะครับผมเพียงแค่ จอดรถอยู่แล้วก็บิดปรับได้เลยนะครับว่าจะใช้โหมดไหนโหมดไหน รุ่นใหม่ๆก็ใช้งานง่ายนะครับเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะครับผม ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ของนะครับก็จะหุ้มหนังมา จะมี2ชั้นแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันทางด้านนี้กันต่อนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับเดี๋ยวขยับเลื่อนหลบนิดนึงโอเค สำหรับคันนี้นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย เลขไมล์อยู่ที่ 125,500 กว่ากิโลนะครับผม125,500 กว่ากิโลนะครับถ้าเราเปิดประตูเนี่ยบานไหนที่เปิดนะครับก็จะแจ้งเตือนนะครับผมว่าบานไหนที่สนิทหรือไม่สนิทแบบนี้ นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับผมมีระบบ Cruise Control แล้วก็พวงมาลัยก็จะมีเป็น Paddle Shift นะครับสามารถ ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่ มือเราได้เลยนะครับผมหรือที่พวงมาลัยนี้ได้เลยนะครับ
ออปชั่นมันแน่นมากนะคะ
ใช่บอกออปชันนี่คือตุ้มๆเลย นะครับออปชันเต็ม
คือเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วย
ใช่ครับผม
ถ้าใครอยากเล่นเกียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่มือเราได้เลยนะครับ
อันนี้หุ้มหนังมาหรือเปล่าคะ
เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังจากศูนย์นะครับ
แล้วก็เชื่อมต่อกับหน้าจอ
ใช่เชื่อมต่อกันบนจอได้เลย
สวยนะคะ
โดยรวมแล้วคือเนี่ยออปชันคือครบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านบนกันนะครับผมด้านบนก็ ไฟแยกนะครับไฟแยกปกติทั่วไปนะครับผมเก๊ะใส่ของ ช่องใส่แว่นตานี่ทำมาใหญ่พอสมควร นะครับ แล้วก็ถุงที่บังแดดนะครับด้านฝั่งคน นั่งยังไม่ได้แกะออกมาใช้งานเลยนะครับ ส่วนฝั่งคนขับนี่คือแกะออกไปแล้ว
ย้ำอีกทีว่าเป็นรถบ้านนะคะคันนี้
ใช่ครับผมเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับผมแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนอันนี้ สวยนะครับยังไม่ช้ำเลย
เลขไมล์ก็วิ่งไม่เยอะนะคะ ถ้าสังเกตคือเป็นรถปีอะไรนะคะคุณ
เป็นรถปี 2016 นะครับผมจดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับแล้วก็ต้องขออภัยเรื่อง Airbag ด้วยนะครับมีเพิ่มมาอีก 2 ลูกพอดีเมื่อกี้พูดผิดพูดไป 4 ลูกคือมีทั้งหมด 6 ลูกนะครับก็จะมีตรงเสาประตูนี้ด้วย นะครับ
แล้วก็ตรงกลางนี้อันนี้แบ่งแยกชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ครับผม แล้วก็เราก็แถมอันนี้ให้ด้วยนะครับเป็นบล็อกถอดล้อนะครับผมสำหรับน็อตล้อที่ เราได้ทำการเปลี่ยนของใหม่ให้นะครับ ก็ยกให้กันไปนะครับผมเพราะว่าเราเก็บไว้เราคงไม่ได้ใช้กับรถคันเดิมนะครับคันต่อคัน
ตอนนี้7ที่นั่งของเรามีเข้ามาเยอะแล้วนะคะ
ใช่ครับผมมีทั้ง Pajero แล้วก็มีทั้ง Fortuner เลยนะครับ
เดี๋ยวดูโดยรวมอีกนิดนึงนะคะ มันไม่มีรอยถลอกเลยนะคะคุณฟุ๊ก
ใช่ครับผมอาจจะมีรอยเขาเรียกว่าอาจจะเปื้อนนิดๆหน่อยๆเพราะว่ารถยังไม่เรียบร้อย นะครับเราก็เอามารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมก่อนนะครับ
อีกอย่างหนึ่งมี Navigator ด้วย
ใช่ครับผมมีระบบนำทางก็ สุดคุ้มแล้วนะครับ
อันนี้ 4 wheel ลูกค้าหากันเยอะมากนะคะ
ใช่ครับผมก็สำหรับคุณลูกค้าที่สายแคมปิ้งนะครับผมหรือต้องการแบบบุกๆลุยๆก็แนะนำคันนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ เอาเจ็ดที่นั่งไปลุยกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเต็มที่ก็เอาไปเปลี่ยนล้อนะครับไปเปลี่ยนล้อใหม่เปลี่ยนยางใหม่ก็ ใช้ได้นะครับก็ไปบุกไปลุยกันนะครับผมก็เป็นรถ 4 wheel ก็สบายๆนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามารับชมเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็สำหรับฝาหน้านะครับผม น็อตเดิมกาวเดิมนะครับผม เม็ดอาร์คทุกจุดของเดิมหมดเลย รวมมาถึงแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะครับปกติก็ถ้ารถอายุประมาณนี้ใยแก้ว ก็จะหลุดลุ่ยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่คันนี้ก็ยังอยู่ดีพร้อมใช้งาน นะครับ เครื่องยนต์ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับเป็นไมเวก ใช้งานแบบ ง่ายๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมัน แล้วก็จะมีเป็นระบบเบรก ABS นะครับผมแล้วก็ลองดูน็อตแก้มกัน ขอไปครับน็อตฝากระโปรง น็อตแก้มฝั่งนี้ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผมเดิมๆเลย นี้พวกระบบท่อไอเสียอะไรพวกนี้นะครับของเดิมหมดเลย ยังไม่มีการปรับแต่งใดๆนะครับ
แต่ว่าถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ผมเรื่องของเหลวก็คือจัดการให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
โหใครได้คันนี้ไปน่าจะคุ้มมากๆนะคะ
สุดคุ้มนะครับผมเพราะว่าเพิ่งจะวิ่งแสนกว่าโลเองนะครับผมแสนนิดๆนะครับ
ใส่นิดๆด้วย
แสนนิดๆนะครับผมไม่ได้แสนเยอะเลย สวยนะครับผมดูรวมๆแล้วคือ การันตีนะครับผมว่าผ่านนะครับพร้อมไปลุยป่าไปตั้งแคมป์กันได้เลยนะครับ
นานๆจะมีรถแบบนี้เข้ามานะคะโฟร์วิวนะคะ
ใช่ครับผมเพราะปกติแล้ว7ที่นั่งเนี่ยหาขับ4ก็น้อยนะครับ ไม่ค่อยมี โอเคครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ MISUBISHI PAJERO Sport 2.4 GT 4 Wheel นะครับปี 2016 จดทะเบียนใช้งานปี 2017 นะครับผมมาในราคาเพียงแค่ 800,000 กับ 9,000 บาท และเป็นรถบ้านซื้อเข้านะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผมและ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ